ยังว่ายากยังเขาได้
มาปล่อยปลาวันพระด้วยกันนะครับ เมสะพานเริ่มผุแล้วน่ากลัวแล้ว <laughs> ดูว่าโอ้ย น้ำขึ้นสูงอีกแล้ว อ่าวันนี้มีแม่เครือกับลุงยาวมาช่วยกันปล่อยนะครับ โอเคปลาอะไรบ้างก็ไม่รู้ โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่เลย ปลาช่อนตัวใหญ่สามตัว อ่าโอเคมีปลาไหลด้วยโหวันนี้มี option ปลาไหลด้วย อ่าปลาไหล แล้วก็ปลาช่อนอีกแล้วอ๋อ ปลาช่อนปลาไหลปลาช่อนแล้วก็ปลาดุก ปลาดุกหนึ่งถัง ตัวอ้วนด้วย อ๋อ อ่าเสร็จแล้วเร็วมากอ่าสาธุครับ ปล่อยปลาวันนี้ปลาช่อนปลาดุกปลาไหล
เลี้ยงเขาหน่อย
สาม
วันนี้ไม่ได้เก็บเศษผักเลยรีบ
สามชนิด ครับอ๋อ
ออกมาจากบ้านสายเมื่อเช้าเจ็ดโมงกว่า
<laughs>
จะเตรียมของอยู่ฝนก็ไม่ตกทั้งคืน
อ่า
น้องขมิ้นไปงานที่ต่างจังหวัดหรือที่บ้านเราลูก
ครับอยู่อ่าอำเภอเมืองพลครับ อำเภอพล อ่า เอาให้อาหารปลากันนะครับ โอ้โหปลาเยอะเต็มเลยน้ำก็เยอะปลาก็เยอะ อาหารก็ก็เยอะ อ่านะเต็มไปหมดเลย อ้าวหาครั้งแม่เครือบ้างนะดู สองฝั่งนะครับ รั้วรอบขอบชิดนะนี่มมลมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะ เป็นสระน้ำหน้ามหาลัยแล้วก็มีรั้วปิดเรียบร้อยไม่มีใครมา ตกปลา เพราะว่ามียามเฝ้านะ ก็ เป็นที่ที่คัดสรรแล้วว่าเออปลาก็อยู่ได้อย่างมีความสุข ตามอายุเขานะ เดี๋ยวไปถ่ายเขามา จากที่เขาอยู่
เป็นน้ำเฮ็ดน้ำอันนี้น้ำอะไรเนาะจ้าเนาะจังได๋
หน้าเขียงเขาก็ต้องตายมาอยู่นี่เขาก็ตายเหมือนกันแต่ตายแบบ
เพิ่นไปซื้อที่ได้ถูก
ไม่โดนทำร้าย โอเคเอาเท่านี้ละครับ
เพิ่นไปซื้อซื้อที่